สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้คุณเปลวไม่ได้พูดเรื่องการเมืองครับแต่พูดเรื่องการบ้านล้วนๆเลย เพราะว่าฤกษ์งามยามดีวันนี้ไทยโพสต์ย้ายที่ทำการเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้เนี่ยคือย้ายแล้วจ้าไทยโพสต์ ใครที่จะไปแสดงความยินดีใครที่จะไป ให้กำลังใจก็เรียนเชิญนะครับย้ายไปอยู่แถวแถวประชาชื่นแถบๆนั้นแหละครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณเปลวบอกว่าวันนี้เนี่ย เรื่องของชาวบ้านไม่คุยกันแล้วกัน แต่ว่าขอคุยเรื่องของตัวเองสักหน่อยหนึ่งนะครับเรื่องของตัวผมนี่แหละครับผมนี่ก็คือไทยโพสต์เลยครับก็คือคุณเปลวนี่แหละครับ คุณเปลวบอกว่าเรื่องของผมก็คือเรื่องของไทยโพสต์ก็ของท่านผู้อ่านโดยตรงนั่นแหละครับ ท่านใช้ความรักบ้างความชังบ้างหล่อเลี้ยงไทยโพสต์ ตลอดมาเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีเข้าไปแล้วนะครับ ขอกราบเรียนอย่างนี้ครับ วันนี้ ผมย้ายจากคลองเตยแล้วก็มานั่งจิ้มคอมคุยกับท่านอยู่ที่สำนักงานใหม่แล้วนะครับเรียบร้อย อยู่สุดเขตแดนกรุงเทพกับนนทบุรีเลยนะครับมีเพียงแค่ สองฝั่งคลองกั้นย่านถนนประชาชื่นซอย สี่สิบหก นะครับ ไปอยู่ที่ไหนที่ไหนเนี่ย มันก็มักจะหนีไม่พ้นสุดซอยบ้างปลายซอยบ้าง ที่ตั้งก็เหมือนกันครับไม่สามแยกก็สี่แยกอย่างที่คลองเตยเนี่ยนะครับสามแยกเกษมราษฎร์ ครั้นพอย้ายมาอยู่ที่ใหม่จากสามแยกก็กลายเป็นสี่แยกพงเพชรถนนประชาชื่น เห็นไหมครับไทยโพสต์แยกไม่ออกจากคำว่าเพชรหรอกครับและไทยโพสต์เนี่ยแหละครับ ไม่หวานแค่ตัวหนังสือเท่านั้นนะครับคนทำงานนี่ก็เนื้อหวานทุกคนเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ก็ต้องมีน้ำหล่ออยู่บ้างอยู่คลองเตยก็มีแม่น้ำเจ้าพระยาหล่อเอาไว้ พอมาอยู่ประชาชื่นก็มีคลองประปาเนี่ยหล่อเอาไว้คือด้านหน้าขนานขนาบไปกับคลองประปาตลอดทั้งสายเลย ด้านหลังสำนักงานยังมีคลองหล่อขนานขนาบไปกับลำคลองน้ำใสไหลเขียวๆนั่งเอาตูดแช่น้ำได้เย็นสบายนะครับถ้าถามว่าอ้าวแล้วจะไปยังไง ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันต้องดูก่อนว่าท่านไปตั้งหลักเริ่มต้นจากที่ไหนกันนะครับ เอาอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่ามาจากทางเตาปูน ซึ่งเขามี รถไฟฟ้าอยู่เนี่ยนะครับ มาจากทางเตาปูนด้านถนนประชาชื่นก็มุ่งหน้าตรงไปเลยครับสี่แยกพงเพชร พอเลยไฟแดงที่จะเลี้ยวเข้าประชานิเวศหนึ่งทางด้านขวามือซึ่งสามารถไปออกวิภาวดีไปออกวัดเสมียนนารีไปออกบองมาเช่ได้เนี่ยพอเลยไปแล้วก็ชิดซ้ายเอาไว้ก็แล้วกัน เสร็จแล้วก็จะเจอไฟแดงอีกหนึ่งไฟแดง ถ้าตรงไปข้ามสะพานรอยต่อกรุงเทพกับนนทบุรีเนี่ยนะครับก็ชะลอไว้ก่อนนะครับซ้ายมือเนี่ยจะเป็นซอยสี่สิบหกก็เลี้ยวตรงเข้าไปได้เลย เป็นซอยส่วนบุคคลนะครับทั้งซอยเนี่ยจะมีบ้านอยู่แค่สองหลังแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดเส้นทางก็แค่นั้นเหมือนกัน พอเข้าไปปุ๊บนะครับตรงข้ามหน้าท่านเนี่ยจะเป็นบ้านหลังใหญ่ บ้านหลังนี้เนี่ยแหมต้องชื่นชมนะครับทั้งใจบุญทั้งรักชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์เจ้าของบ้านเนี่ยก็เป็นเจ้าของซอยนั่นแหละครับคนคนเดียวกันนี่แหละครับ อยู่กันมาดั้งเดิมแล้วไทยโพสต์ก็เท่ากับเป็นลูกบ้านของท่านนั่นแหละ ระหว่างก่อสร้างร่วมสองปีเนี่ยก็ได้รับความเอื้ออาทรจากท่านนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาแล้วก็ความช่วยเหลือที่ท่านให้มาโดยตลอดนะครับ ตอนมาใหม่ๆเนี่ยเห็นประตูบ้านเขาเปิดเอาไว้ ผมก็ยังเด๋อดานำรถเข้าไปจอดในลานบ้านท่านเฉยเลยนะครับคนเดินบ้านก็ใจดีใจดีไม่ว่าอะไรสักคำหนึ่ง ส่วนหลังที่สองขวามืออันนี้ก็แม่นแล้วนะครับเป็นบ้านของไทยโพสต์หลังใหม่ของท่านผู้อ่านนี่แหละครับไม่เอี่ยมอ่องชนิดกล่องเพิ่งแกะกันเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เรียบร้อยดีคือมันกระเดียดไปทางเลอะเทอะอยู่บ้างนะครับก็ขอออกตัวไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเกิดท่านมาแล้วก็มาเห็นนู่นเห็นนี่มันยังขัดหูขัดตาอยู่จะได้ไม่ขมุบขมิบปากแล้วก็ไปตั้งฉายาผมว่าเป็นวอกกทม คืออะไรรู้ไหมครับวอกกทม โมเป็นเอกอีเวนต์เป็นโทเซลฟี่เป็นตรีนั่นแหละครับเขาเรียกว่าวอกกทมแปลว่าอะไรก็ลองตีความกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นนินทากันผมก็ไหนไหนคุยว่าแกะกล่องไงแต่เห็นเป็นขยะเก่าจากคลองเตยเนี่ยขนมาแกะเข่งใหม่ซะมากต่อมากเดี๋ยวท่านจะว่าอย่างนั้นได้นะครับก็ จริงๆมันก็ประมาณนั้นแหละครับ แม่ได้แค่นี้ก็บุญแล้วนะครับตามประสาคนเบี้ยน้อยหอยลีบแค่มีดอกหญ้าแซมผมนี่ก็งามแล้วนะครับ แต่เอาหน้าถึงเล็กก็เล็กอย่างกอไผ่กันแล้วกันยังไงยังไงก็ยังดีกว่าไทรหรือว่าต้นไทรที่โดดเดี่ยวอยู่เพียงต้นเดียวท่านว่าไหมล่ะครับ เพราะว่าไทยโพสต์เนี่ยไม่เคยโดดเดี่ยว ผู้อ่านไม่เคยทอดทิ้งไม่อย่างนั้นเนี่ยอยู่ไม่ถึงวันนี้นะครับ คำว่าอิสรภาพแห่งความคิดเนี่ยเหนือสระกับอักษรแปดตัว คำว่าไทยโพสต์เนี่ยนะครับ เหนือขึ้นไปเนี่ยมันจะบ่งบอกตัวตนของคนไทยโพสต์มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วนะครับว่าเราเนี่ย เราทำงานด้วยหลักคิดแล้วก็หลักปฏิบัติยังไงเพราะฉะนั้นกับคำถามที่ว่าไทยโพสต์ มีหลักการยังไงครับคำตอบคือ ไม่มีครับ มีแต่ทำด้วยอิสรภาพแห่งความคิดเนี่ยแหละครับบนฐานชาติศาสตร์สถาบันพระมหากษัตริย์สื่อสารกันด้วยสัจจะสู่ประชาชนก็เท่านี้แหละครับ คือทำหน้าที่สื่อนะครับสื่ออันมโนธรรมสำนึกมอบหมายให้ทำและท่านทั้งหลายเนี่ยก็ยอมรับในจุดนี้ด้วยนะครับจนกลายเป็น ภาพลักษณ์แล้วก็ภาพจำในคำว่าไทยโพสต์จนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ แต่ผมเนี่ย เหมือนถูกสาปไว้อย่างหนึ่ง คือไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ มันก้นซอยบ้างปลายซอยบ้าง ไม่เคยเป็นคนถนนใหญ่ หรือว่าต้นซอย หรือว่ากลางซอยกับเขาสักทีหนึ่งนะครับ ที่ใหม่เนี่ยก็อีกแล้วครับ ถึงไม่ก้นซอยก็ปลายซอย แต่มันจะกระเดียดไปอยู่ระหว่างก้นกับข้างก้นซอยไปเลย ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีเหมือนกันนะครับ จะเรียกว่าแก้มซอยไหม หรือว่าแก้มก้นซอย อืม มันก็เซ็กซี่เกินไปนะครับ เอาอย่างนี้คิดไปคิดมาเนี่ย ทั้งแก้มทั้งก้นสรุปแล้วมันก็ปลายของซอย สี่สิบหก ถนนประชาชื่นอยู่ดีนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นก็ลงยันเอาไว้ที่คนปลายซอยตามเดิมนะ ง่ายๆ ก็เรียนให้ท่านทราบนะครับ เผื่อว่าท่านที่อยากจะไปเยี่ยมไปเยียนผมเนี่ยจะได้ไม่เสียเที่ยวไปที่คลองเตยซะ สำหรับผู้ที่มีธุรกิจติดต่อนะครับ ขอเรียนว่าโทรศัพท์พื้นฐานเนี่ยอยู่ระหว่างการติดตั้งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นจะยากสักหน่อยหนึ่ง บริษัทร้านค้าหรือบุคคลที่เคยติดต่อก็คงต้องติดต่อทางมือถือไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ การข่าวสารนี่ก็เช่นกัน ทั้งสื่อหนังสือพิมพ์เว็บไซต์แล้วก็ทีวีออนไลน์เนี่ยอยู่ในช่วงขนย้ายทยอยกันมาตามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นการติดต่อต้องใช้มือถือครับ หรือไม่ก็ต้องย้อนยุคไปนู่นเลยยุคถ้ำคือจะติดต่ออะไรกันเนี่ยต้องดั้นด้นเดินทางไปด้วยตนเอง นี่พูดแล้วก็เขินเหมือนกันนะครับเนี่ยคุยว่าทันสมัยอย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่าจะสื่อสารกันแต่ละทีเนี่ยต้องใช้วิทยุแร่ ค่อยๆเขี่ยเงี่ยหูฟังเสียงแกลกแกลกแกลกแต่จับความอะไรไม่ได้ แต่สมัยนั้นเนี่ยแหมใครมีนี่ก็เหมือนกับมีเบนท์ลีย์ป้ายแดงจอดอยู่หน้าบ้านนั่นแหละครับ ไทยโพสต์ที่คลองเตยเนี่ยถ้าเกิดว่าใครขับรถไป ต้องภาวนาไปด้วยนะครับว่าจะมีที่จอดไหมนะทั้งเล็กทั้งแคบทั้งรก มีแต่ใจเท่านั้นแหละครับที่ใหญ่ จะเข้าจะออกแต่ละทีต้องเสี่ยงดวงนะครับอย่าให้มีรถสวนกันแล้วกันเพราะว่าคันเดียวนี่คับซอยแล้วนะครับ แต่ว่าที่ใหม่ประชาชื่นสี่สิบหกเนี่ยมาได้เลยครับพื้นที่ร่วมสามไร่ผมใช้ไปแค่สองร้อยตารางวาถึงสามร้อยตารางวาก็แค่นั้นแหละครับที่เหลือเนี่ยกันเอาไว้เป็นที่จอดรถเอาไว้รอท่าน เวลามาก็ไม่ต้องกลั้นหายใจว่าจะไม่มีที่จอดรถนะครับมีแน่ๆครับ จริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเหลือเอาไว้ให้เป็นที่จอดรถนะครับ จะให้พูดว่ายังไงดีคืองี้ครับ ด้วยความที่ไม่ประสา พอเจอที่ว่างเนี่ยก็เช่าเลย พอลงมือสร้างไปปุ๊บอ้าวแล้วกัน มันเป็นที่สายไฟฟ้าแรงสูงเขาพาดผ่านอยู่ การไฟฟ้าเขาห้ามเด็ดขาดนะครับที่จะให้มีสิ่งก่อสร้างแม้กระทั่งต้นไม้สูงเนี่ยก็ปลูกไม่ได้นะครับ ตอนแรกกะว่าจะปลูกสักห้าสิบชั้น มันเลยปลูกได้แค่ชั้นเดียวนี่แหละครับบนเนื้อที่สักสองร้อย สามร้อยตารางวาอย่างที่ว่านั่นแหละครับ แต่จริงๆเนี่ยมันก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันเป็นลานโล่งโจ้งกว้างขวางดีเหมือนกันนะครับเหมาะกับการเพิ่มพลังอาบคลื่นไฟฟ้าแรงสูงกัน หรือว่าจะจัดงานฟูลมูนปาร์ตี้อาบจันทร์วันเพ็ญก็น่าจะดีนะครับเผลอๆเนี่ยรวยกว่าทำไทยโพสต์อีกท่านว่าไหมล่ะครับ เอาละมั้งครับวันนี้เรื่องส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับต้องขอโทษแฟนๆที่รออ่านรายการนินทาชาวบ้านรายวันสักวันหนึ่งนะครับนี่ก็เพิ่งจะขนสมบัติบ้า มากองเก็บจนท้อใจเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ครับค่อยมานินทาชาวบ้านกันตามเดิมนะครับแต่รับรองได้เลยครับถึงนินทาก็แค่นินทาตามประสาคนนะครับไม่ได้เป็นหมานะครับ ไม่ได้เป็นหมาที่เห่าด้วยริษยาตามประสาหมาหมากับบรรดาหน้าหมาหน้าคลับเฮาส์แน่นอนไม่ใช่ครับ